จริง เฮ้ย อย่าพูดดี ไม่ดี ไม่ดี
ดีตายไปซะ
ปลูกไก่กับปลูกแมวอะไรล่ะ
ตายไปซะ
อ่ะ อย่านะ อย่านะคะ อย่านะคะ
เรา
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก มองหลังค่ะ มองหลัง จะเห็นแต่ทรีน ทรีนของผี มองหลังจะเห็นแต่ทรีนของผีอะค่ะ น้องต้องการของถือค่ะ สักหนึ่ง
กล่องทองรัวๆเลยว่ะไอ้เหี้ย เทเคสกูเสร็จแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป
โอเค ยังไม่เสร็จ
อ่องจะตายละ
เฮ้ย
อ่อง
พี่พาได้ถูก บ้านใหญ่มีปะ
ไม่รู้อะ
มีมีมี เห็นตะปู
สวดอยู่ศาลา
ตะปู อ้าว
เพื่อนมันเอาตะปูมาปะเห็นมันวิ่งเอาตะปูมาให้แท่นนี้อะ
อ๋อ เอ๊ะ ตามใครอ่ะ ลงไปทางทางศาลา
อ่องยังเอา นี่พาโดดมาทำไม
ไม่หันหรอ ไม่หันหรอ อ่ะ พาปกป้องพี่ออกเอง
เอา
โอ้ย โอ้ย กำลังจะฟัน
ไปตรวจไป ไม่ต้องมาช่วยปกป้องปกป้อง นี่พงนิพาครับพี่รอช่วยดิรอช่วยดิมันตามนี่
อะไร
มันตามนี่ช่วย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 รอให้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 
อ่ะ อ่ะยูริไปละ ยูริไปละ ยายอยู่หลังบ้านใหญ่ อยู่ตรงบันไดขึ้นอ่ะ
เพื่อนตายตั้งนานไม่ช่วยวะ
ช่วยช่วยก็ได้
โหไม่ทันละ
โอ้โห มาทางนี้
มันต้องโดดไม่งั้นตายห่าเพิ่ม
เอ้า จะไปทางไหน
ทั้งไหนอะไรเธออะตั้งควรช่วยตั้งชุบตั้งนานแล้ว
สักพัก
ตายเพิ่มอีกแล้วเนี่ยโหจู้ตั้งนานไม่มีใครไปช่วย
คือ ไม่ คือนี่สวดของนี่อยู่ ดูสภาพนิพาน้องน้อยก่อน
นั่นแหละ
มันมา
ดูดีๆดิเห็นยูริเลยเหรอ ดูสังเกตวิดิมันนานเกินไปก็ไปเอาเอาก็ได้อยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอ นี่นี่ไม่ไม่ช่วยเพื่อนดี ไอตัวแบบเลือดเยอะเยอะๆไอยูดงยูริเนี่ยไม่ช่วยเพื่อนเลย
โอ้ยใส่ฉีดอีก
อุ้ยเกือบตาย
ตายแล้วเนี่ยเลย
มุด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  สวย
ทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันทำอะไรอุ๊ยขอโทษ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  โอ้ยจะตาย ออกไป
<laughs> วิ่งทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
เหลือทีเดียวนะ
เออ ไม่แหละชีวิตแรก โหไม่ได้สวดเลยตอนนี้
โอ้ยแม่เจ้าแม่จ๋า
แม่จ๋าเป็นไงบ้างตาย คือยังไงสู
ยัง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  เหมือนจะตายเลยอะ
ทำดีแล้วถึงได้นานมาก
ตายแล้ว ถือยาด้วยตายคายาด้วย
ใช่เหรออยากได้ยาจังเลยอะ ทำไงอะ
ชุบ เอ้า
โอ้ยแล้วมึงออกทำไมนี่กูปาอัดหัวแม่งเลย มันไปนู่นนะ
มามาอยู่นี่ นี่ยูริคือเอาแท่นยูริไม่เอาเพื่อน
ตามอยู่ปะ
ตามยูริอยู่บ้านโอ่ง
โอเคโอเคยาอยู่ในบ้านนะ
รู้แหละ ยูริ ตามอยู่ปะน่ะ ไหนคือยา
ในบ้านนี่ไง
ชิดชิดชิดยุบ พี่พาคอของเลยค่ะ ทัดจะพันและ มีทัน ไหวกันไหมครับคลิปพลี
เอานะเดี๋ยวตันให้นะเก็บปะ
ไปดิ เอ้ย
มิโล ต่อยมัน
เฮ้ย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 
มา
อุ้ยมันหัวมันถอยอ่ะ เอาไปมา
เออ ต่อยหนึ่งมา
นิพาเจ็บหนัก
ไม่ไหวแล้วออกแล้ว
นิพา ต้องรอดสิ
ไอ้อะ
จะต้องสู้ได้สิ
ได้ยาก็ได้ไปต่อ
เดียว
มันเหลือทีเดียวให้ทำยังไง
ฟังแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ได้แล้วเหรอ
แล้วผมต่อยกสอง อยู่นี่
เจอแต่ประคำเอ้ยเฮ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 ้ย อยู่นี่ โดดมามีปะเนี่ย เอ้ยมันอยู่เนี่ยทิ้งทำไมทิ้งทำไมทิ้งทำไมก่อน
ทางยาวปะ ดักอยู่
พาไม่ไหวนะเอาดีๆแล้วแบบ
อยู่อยู่กลางอยู่กลาง ไปทางยาว
ประคำนิพาไม่ต้องการปะทะเอาแต่ประคำมาให้นิพา
ตาย